สุดยอดครับ รอบที่3ได้3แต้ม รอบแรกได้1รอบที่2ได้2รอบที่3ได้3สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งแล้วก็ลุงวินนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปกองข้าว ซ้ำหมายเดิมพี่น้อง วันนั้นเราไปถาง ทางในป่าอ้อย ถางแล้วเรากองข้าวยิง วันนั้นมัน ไม่เข้ากองข้าวไม่รู้เป็นไร มันสงสัยมันตื่น เราถางทางมันหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปซ้ำนะครับ เพราะว่าทิ้งไว้2 วันแล้วเนาะลุงวิน2 วันแล้วเดี๋ยวเราไปกองข้าวซ้ำแล้วก็คืนนี้เราไปยิงกันอีกทีนึง จัดไปครับคอยติดตามรับชมให้กำลังใจกันพี่น้อง บรรยากาศกลางทุ่งนา นู่นนะไปป่าอ้อยตรงนู้นนะ จัดไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ป่าอ้อยนะครับ ป่าอ้อยที่เรากองข้าวไว้วันนั้น ดูหนูวันนั้น หนูมันก็ยังขุดรูขุดอะไรอยู่เหมือนเดิมนะพี่น้อง คุยหนูนะ
มันชัดคือหนู กองอยู่แหละ
กองข้าวลุงวินก็ง่ายๆเนี่ยนะ จับโยนเลย เห็นเขาเอาไอ้ นี่เด็วิน ไอ้ไม้ยาวๆแล้วก็ ตักข้าวเขาว่ากินหนูกินไอ้
กิน
กินมือเองมันจะติดเหรอ นี่ตะวินหอย <laughs> จับจงจับจงอันนี้ก็คือทางที่เราทาง วันนั้นนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนี้ก็กลับไปดูได้นะครับ อันนี้เราถางทางไว้ก่อน ก่อนหน้านี้ป่าอ้อยมันจะรกแบบนี้นะ อันนี้เราก็มาถางทางแบบนี้พี่น้อง ถางทางแบบนี้เราก็ มากองข้าวหนูนะฮะ กองข้าวเราก็ทำ สัญลักษณ์เอาใบอ้อย ไว้แบบนี้นะเวลาตอนคืนเราเดินมาเนี่ยเดินมาเห็น ใบอ้อยนี่เราก็รู้แล้วว่า กองข้าวเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็ส่อง ไปให้หินอ่อยกองข้าวนะ หนูมันหลายอยู่แต่ว่ามันแรกมันไม่เข้ามันเป็นไรไม่รู้ ได้หนู6 ตัวเอง นี่ พอมันนะ อู้ นี่พี่น้อง อู้ดูมันขุดหลุมนี่ อัศจรรย์นี่มันขุดใหม่ๆเลยเนี่ย นี่นะครับ
ลองเลยเนาะ
ไป ดูทางที่เราถางกันวันนั้นนะฮะ ถางทางไว้แบบนี้นะครับ เวลาเดิน มันจะได้ไม่เสียงดังนะ เวลาเดินมาเห็นสัญลักษณ์เรารู้แล้วว่าของข้าวเราอยู่ตรงนี้เราก็ส่อง หนูก็จะนั่งกินข้าวตรงมงเราก็ยิงโป๊ะ นู่นเนี่ยพี่น้องยาวไปนู่นนะ พาเดินไปดู นู่น ยาวไปลิบสุดป่าอ้อยแหละพี่น้อง จัดไปครับคืนนี้เดี๋ยวเรายิงหนูกัน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันพี่น้องเดี๋ยวกองข้าวก่อนจัดไปครับ เจอกันตอนคืน โอเคพร้อมแล้วไปลุยกันนะครับวันนี้ก็จะไปยิงหนูกิน กองข้าวนะครับที่เราไปกองไว้ตอนเย็นนะฮะแต่ว่า จะได้ไปยิงคนเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้ลุงวิน เมาคอพับไปแล้ว <laughs> จัดไปพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอกไดวิ่งด้วยนะครับจัดไปไป เดี๋ยวจะเทสปืนให้ดูนะ นี่ขวดนี่สมมติว่าเป็นหนูแล้วกัน ผมจะยิงตรงนี้ ประมาณตรงนี้เล็งตรงนี้นะ ให้มันโดนหัวหนูอันนี้หัวหนู เชือกหมอกที่ผมยิงหนูวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะ ลองเทสดูระยะที่เรากองข้าว ก็จะประมาณ2 เมตรครึ่งนี่ประมาณนี้แหละ <coughs> นี่หนู นี่หนูนะ <coughs> ผมใส่ยาง13 มิลนะครับยางดำ3 มิลโอเค นั่นหัวหนู ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ จะลองยิงดู บ๊าบเข้าให้ ไปดูผลงานครับว่าแม่นขนาดไหน ดูครับ ลูกดอกปักกลางหัวหนูเลยครับ นี่นะฮะเล็งตรงไหนเข้าตรงนั้นนะครับ ความแม่นขึ้นอยู่กับ บุคคลนะฮะ ซ้อมบ่อยๆครับ เดี๋ยวจะแม่นเอง จัดไปครับพี่น้องแก้ว ไปครับ ยิงหนูครับวันนี้ ยิงหนูกองข้าวนะครับ ใช้พาตัวนี้นะครับ ความยาว80 เซนนะฮะ พาตัวนี้ก็เอาไว้สั่นตอกยิงหนูนะครับแต่วันนี้ผมเอามา ยิงกองข้าวนะฮะ ยิงระยะไม่เกิน3 เมตร 2 เมตร2 เมตร 50ประมาณนี้แจ๋วครับจัดไปครับพี่น้อง โดนแล้วครับโดนแล้วตัวแรกมาแล้วพี่น้อง ลองก่อนนะครับ เงียบเลย ปกติมันจะมีตัวอื่นวิ่งมา ไม่มีตัว เดี๋ยวไปเอาหนูก่อนครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว นี่นะครับเรียบร้อยครับหนึ่งแต้มครับหมานแล้วครับหมานแล้วมือนี้ จัดไปครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วย นี่นะครับ ฉมวกยิงหนูฮะผายิงหนูครับพี่น้อง ยิงกองข้าวก็ได้สันตอกก็ได้นะครับ จัดไปครับ ลุยกันต่อพี่น้องลุยกันต่อ มาแล้วครับตัวที่สองครับพี่น้อง โอเคพี่น้องนี่ ตัวที่สองครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เขียวเลยหมานอีกแล้วปืนกระบอกนี้ จัดไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้ว เดี๋ยวนั่งพักอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า เสียงมันดัง ที่เราเดินเข้าไปเอาหนูเมื่อกี้ เราค่อยเดินส่องกลับไปทางโน้นนะครับ โอเค ตัวนี้ไม่ได้อยู่กองข้าวพี่น้อง ส่องมาเห็นนะพอดี เห็นหาง ส่องมาเห็นหางมัน จัดเลยโอ้ เดี๋ยว ไปจัดการหนูก่อนนี่นะ ค่ำคืนนี้ตัวที่3ครับ จัดไปพี่น้อง สวยงามแจ๋วครับ นี่นะครับผลงาน ยิงหนูครับวันนี้ เดิน2รอบครับรอบแรก ในตัวน้อย ตัวนางๆนี่ รอบ2ในตัวใหญ่2ตัวครับ ตัวนี้ครับตัวนี้นะฮะ ฉมวกตัวนี้นะครับ แจ๋วครับพี่น้อง คืนนี้ยังอีกยาวไกลครับ แต่ว่าอยู่ไม่ดึกครับเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมีธุระไปอยู่ เดี๋ยวจะอยู่ถึงประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะ โอเค นั่งกินกองข้าวตรงบงเลยครับ จัดการหนูก่อน สุดยอดตัวนี้ ดู หางมัน <laughs> ใหญ่จัดครับตัวหนักโดนๆเลยตัวนี้เกือบกิโลด้วยเลยนะ หมานอีกแล้ว นี่นะครับ <laughs> จัดไปนี่ครับแต้มที่4นะฮะ ตัวเบลเลอร์เลยครับแก้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ใหญ่เยอะพี่น้องใหญ่เยอะ บิ๊กปูดอีกแล้ว เหนียวขออนุญาตจัดการหนูก่อนนะครับ สุดยอดครับตัวนี้ แจ๋วตัวนี้ผมสั่นตอก แล้วมันเข้ามาตรงกองข้าวนะ สั่นตอกแต่มันไม่ ผมสั่นตอกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะผมสั่นตอกอยู่ตรงนี้ แต่ว่ากองข้าวอยู่ทางนู้น เห็นดำๆออกมาตรงกองข้าวนั้นพอดีครับ ใส่เลยบับ เรียบร้อย นี่ก็ต้องยก ผลประโยชน์ให้ ตอกด้วยนะฮะ ตอนแรกส่องมาตรงกองข้าว ยังไม่เจอนะฮะแล้วผมก็ยืนสั่นตอกแป๊บนึง มันไต่ออกมาตรงกองข้าวนะฮะ แก้วพี่น้อง แต้มที่5ครับวันนี้หมานอีกแล้วมาคนเดียวหมานอย่างนี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่ใหญ่ครับ โอ้โหแต่ว่าเข้ากระบาลหัวพอดีเลย จัดไปครับ นี่นะฮะเรียบร้อยครับพี่น้อง ตามมาติดๆครับ จัดไปพี่น้อง สุดยอดครับ รอบที่3ได้3แต้มรอบแรกได้1รอบที่2ได้2รอบที่3ได้3โอ้โห มันจะใหญ่นะครับรอบที่3บอกเอฟพี่น้องสุดยอด นี่นะครับชมฮกยิงหนูผมหมานอีกแล้วครับมาคนเดียวครับวันนี้ตะวินเมาคอพับ ต้องมาคนเดียวฮะ จัดไปครับซ้ำวันที่2นะพี่น้อง วันแรกแปลกมากมันไม่มีหนูเข้าวันแรกได้หนูตัวเท่านี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเท่านี้2ตัว ตัวน้อยๆเนาะ พอวันนี้มาโอ้ ดำปีกองข้าว นั่งกอง นั่งกินข้าวเต็มกองเลยเกเบ้เลย เสียดายมันกล้องมันถ่ายยากหน่อยนึงมันมองไม่เห็น ผมต้องพัฒนาฝีมือใหม่ครับ เวลาเดินเดินไป ผมเอากล้องติดหน้าอกนะ เวลาหันยิงมันก็จะไม่เห็นหนูเวลายิงหนูนะ จัดไปครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าหมานแล้ว เดี๋ยวเดินอีกสักรอบตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องมีธุระนะครับเดินอีกสักรอบแล้วก็กลับบ้านนะครับ จัดไปครับนั่งพักแป๊บนึง แก้ว เหนื่อยเหมือนกันนะ เวลาเดินกองข้าว เดินยิงหนูตามกองข้าวเพราะว่าเราไม่ได้เดินแบบธรรมดา เราต้องเดินแบบ ย่องๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดเสียงนะเราก็ค่อยๆเดินไป มันตื่นเต้นตอนที่ว่าเราส่องค่อยๆเดินไปถึง ตำแหน่งกองข้าวใช่ไหม ค่อยๆจะเงยหน้า ดูแล้วมันเจอหนูนั่งกินข้าวตรงโบ ตัวดำปีเต็มกองข้าวเลยโอ้ยตื่นเต้นน่าดูตอนนี้ครับ บรรยากาศแบบนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็มายิงหนูคนเดียวครับตอนแรกก็ว่าจะมากับลุงวินคู่เขยผม เมา ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนแล้วนะ รอบที่4ไปไม่เข้านะ ไม่มีหนูเลยเงียบจ้อยเลยพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ4 5 6ก็จะได้หนูแค่6แต้มนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยว จะกลับบ้านก่อน รอบสุดท้ายนี่เหี้ยว ก็ถือว่าหมานอยู่ครับบรรยากาศ หากินตามวิถีบ้านๆเราเนาะ ไม่ต้องหาซื้อกับข้าวนะครับ พอได้กับข้าวมื้อใหญ่ครับ ถ้าได้เยอะเราก็แบ่งขาย ถ้าได้พอกินเราก็เก็บไว้กินหลายๆมื้อครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยพี่น้อง โอเคประมาณนี้ครับผลงาน แจ๋วครับตัวใหญ่เลยวันนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเอกไดวิ่งด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ